เจออีกแล้วหนึ่งกลุ่ม วันนี้คือฝนไม่ตกนะคะ แดดออกนิดนึง พอแดดออกอะติมก็เลยนั่นแหละแวบมาดูเห็ด ออกจริงๆด้วย บางดอกเขาก็ไม่ค่อยสวยเนาะ เลือกเอาแต่ดอกสวยๆ นี่ไง ทุกคนเดี๋ยวให้ดูเห็ด เห็ดน้ำหมาก เห็นไหม เยอะมากนู่นอีก แต่ว่าเจมอะกินไม่เป็นนะคะทุกคน มีเห็ดอะไรไม่รู้ ดู เยอะมาก คือบางคนอ่ะเขาก็เขารู้นะคะ เขาก็ กินนั่นแหละ แต่ว่าเจมไม่รู้จัก <laughs> ทุกคนเดี๋ยวแวบให้ดู เห็นไหมลูกแดงๆ อันนี้เขาเรียกว่าปัวรุกะนะคะ เฮ้ย ทุกคน ดูเห็ด โอ้ยว่าจะแวะให้ดูปัวรุกะ ชื่อภาษาไทยอ่ะเจมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะคะทุกคน เนี่ยมันกำลังจะสุกนะคะ แต่ว่าราคามันจะไม่ได้แพงเหมือนบลูเบอร์รี่นะคะทุกคน เอ้า นี่ไงเห็ด โอ้ย ดอกใหญ่มาก เดี๋ยวดมดูก่อน ใช่นะคะ โอ้โห คือ แวะให้ดู ลูกปัวลูกะ แต่เจอเห็ดเฉยเลย อันนี้ดอกใหญ่กำลังจะแก่แล้ว แต่ว่ากินได้อยู่ อือหือ นี่อีกทุกคน อึ๊บ เดี๋ยวเดินเข้าไปดู ข้างในกัน โอ้นี่ไงทุกคน เต็มเลย เห็นไหม เป็นทางเลยนี่ ดอกมันเริ่มแตกแล้วอะ เริ่มแก่จัด นี่อีก เก็บใส่ตะกร้า ดูเห็นดอกนี้ แก่มาก แก่จัด ทุกคน โอ้โห เจอแจ็คพอต เยอะมาก ดู เห็นไหม เก็บเก็บเก็บ หืม อันนี้คือมันจะเปื้อนโคลนนิดนึง เพราะว่า ฝนมันตกแล้วเขาก็เปื้อนโคลนนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นเห็ดมันปูนะ เราก็ไปล้าง ทำความสะอาดออก ถ้าสำหรับใครที่ไปเก็บแล้วไม่แน่ใจก็ ลอง เด็ดมาดมๆดูนะคะ เพราะว่า กลิ่นของเห็ดมันปูมันเขาจะมีกลิ่นหอมนะทุกคน กลิ่นเขาจะหอมนะคะ เดี๋ยวเก็บก่อน โอ้ยน่าสงสาร ฝนมันตกแล้วต้องใส่น้ำมันไหลโคลนก็ลงมาเนาะ นี่อีก อึ๊บ ได้ยินเสียงรถไถปะ รถไถกำลังเกี่ยวข้าว ปึ๊บ สงสารนางเนาะดูสิ เปื้อนโคลนหมด นี่อีกนะคะ ถ้าเขาไม่เปื้อนโคลนสีเขาจะสวยกว่านี้นะทุกคน นี่ โอ้ยยุงกัดหน้า ทุกคน นี่กำลังว่าจะกลับบ้านแล้วนะเนี่ย อื้อหือ วางไว้ก่อน อึ๊บ นี่ อึ๊บ หูยนี่อีกเห็นไหม เดี๋ยวนะเก็บพวกนี้ใส่ตะกร้าก่อน ดอกใหญ่ เออนี่สวย กิ่งไม้เข้ามา นี่อีกทุกคน นี่ นี่อีก โอ้ยดอกไม่สวยเลย ทุกคนเห็นไหม ดูเขาแอบอยู่ แอบได้ก็ไม่รอดสายตาหรอกจ้า อือหือ ไม่รอดสายตานะคะ โอ้โห มีแต่ดอกสวยๆ นี่ ปิดไปด้วย ไป กันดูนี่ โอ้โห ว่าจะกลับบ้านแล้วนะเนี่ย กำลังเดินกลับบ้าน เก็บก่อน สุดท้ายแล้วจริงๆ สุดท้ายท้ายสุด เต็มอะลืมเอาน้ำมากินด้วย หิวน้ำก็เลย จะรีบกลับบ้าน วันนี้เดินมานะคะ เพราะว่ามาป่าใกล้ๆบ้านตรงนี้เนาะ ก็เลยเดินมา จักรยานยางแบน <laughs> เอามาไม่ได้นะคะ ยังไม่ได้ไปเติมลมเลย อึบ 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 โอ้โห นี่อีก อึบ อื้อหือ อึบ นี่ด้วย ใส่ตะใส่ตะกร้าโยนไปเลย โอ้โห เห็นไหมทุกคน เหลืองๆ เก็บเลยจ้ะ โอ้โห สวย ใส่ตะกร้า ตะกร้าอยู่ไกลวะนี่ เก็บไม่หมด ยุงเยอะมาก ไป เดินต่อ นี่ทุกคนวันนี้ได้ น่าจะ เกือบ กิโลครึ่งได้มั้งเนาะนี่นะคะ ไปเดี๋ยวเรา กลับบ้านกันค่ะ โอเคสำหรับใครเข้ามาชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กด subscribe เนาะเป็นกำลังใจให้เจมด้วยนะคะ ถ้าสำหรับใครมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ถ้าสมมติว่ากล้องมันหมุนไปหมุนมาต้องขออภัยด้วยนะทุกคนคือแบบว่าเต็มอะถือกล้องมือหนึ่งแล้วก็อีกมือหนึ่งก็แบบเก็บเห็ดพอเห็นเห็ดก็ตื่นเต้นนะนะคะ โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย ดู เยอะเลย ไปเดี๋ยวเดินกลับบ้านก่อนนะคะ